สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์ไปดูหนังกินป๊อปคอร์นป่ะ
โอ้โห ครั้งสุดท้ายนี่จำไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันแพงมากฮะ
เหรอ
ป๊อปคอร์นเนี่ย ถ้าราคาครบเซตเนี่ยเท่ากับตั๋วหนังเรื่องหนึ่ง
เหรอ
ครับผม
ผมว่าจะเอามาขายที่เนี่ย
แล้วฮะ
เออ
เอาอย่างนั้นเลยฮะ
โอเค แต่คนขายไม่ต้องมานะ
นะฮะ โอ้โห
เออ
ตาย เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่
ใช่เขาจะเข้าใจผิดว่าตกลงเป็นอะไร
ครับ อ่า นะครับ
แต่ผมก็ไม่เข้าใจ
ว่า
ตอนแรกเนี่ยตอนแรกอาจารย์ที่ผมได้ยินคำว่ามือปืนป๊อปคอร์นเนี่ยมันคืออะไร
ครับ ครับ
ทั้งๆที่ผมก็ตอนนั้นผมยังมีตำแหน่งอยู่ในทางการเมืองแล้วก็เห็นภาพอยู่
ครับ
แล้วมาเข้าใจตอนหลังว่าไอ้ถุง
ครับ ครับ ถุงที่เขาใช้คลุมอาวุธปืน
คลุม คลุมอาวุธปืนนี่คือ
นะครับ
ถุงป๊อปคอร์น
ครับ
ถุงใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ มันเป็นถุง ถุงสำหรับใส่ข้าวโพดที่เอาไปทำป๊อปคอร์น นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่กระป๋องป๊อปคอร์นหรือถุงป๊อปคอร์นที่กินในโรงหนัง
ไม่ใช่ฮะ อันนั้นคงคุมไม่หมด มือปืนป๊อปคอร์นเนี่ยครับ ก็คือคุณวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์นะครับ ซึ่ง ได้รับการพิพากษา อันนี้ยังเป็นศาลชั้นต้นนะครับ
ศาลชั้นต้น
คือคดีอาญานะครับศาลอาญายังเหลืออีกสองศาลนะครับ
ครับ
แต่ว่ามือป๊อปคอร์นเนี่ยก็มีความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
ครับ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับ รวมทั้ง สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือนนะครับ
จำคุก
จำคุก ซึ่ง เรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากนั้นเนี่ยอาจจะขอปูสักสองเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่แยกหลักสี่นะครับ
โอเค
มือปืนป๊อปคอร์นเป็นหนึ่งในหลายๆคนซึ่งบุกเข้าไปในพื้นที่
จำได้
แล้วหลังจากนั้นก็มีคนซึ่งได้เสียชีวิตนะครับ แต่ไม่ใช่มือปืนป๊อปคอร์นเป็นคนยิงนะครับ เพียงแต่ว่า
คือในในในสถาน
กระสุนมาจากทางนั้น แต่พิสูจน์ว่าไม่ใช่ของมือปืนป๊อปคอร์นก็คือลุงอาแกว
แต่ใน ในสถานการณ์นั้นเนี่ย
ครับ
ถ้า ถ้าฟังด้วยความเป็นธรรม
ครับ
ก็คนก็จะบอกว่ามีกระสุนออกมาจากทั้งสองฝ่าย
ครับ แต่ว่า
แต่ แต่เนื่องจากเราไม่รู้ข้อเท็จจริง
ครับก็
มันคืออะไรแต่มีกระสุนแน่นอนแล้วก็ทำให้เกิดคนตายก็มาจากบริเวณ
ครับ ครับ ฝั่งของมือปืนป๊อปคอร์นนั่นแหละแล้วก็
ฝั่งของมือปืนเขาก่อน
ผู้ที่เสียชีวิตก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางการเมืองด้วย
อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือข่าวประเด็นล่าสุดนี้ก็คือผลสะเทือนนะครับ จากการตัดสินคดีมือปืนป๊อปคอร์นเนี่ยก็ทำให้เกิดกระแส ของการที่ฝ่ายอดีต หรือปัจจุบันด้วยก็ไม่รู้ของกปปสเนี่ย
ยังเป็นปัจจุบันอยู่ฮะฮะ
ออกมาสนับสนุน
ฮะ
นะครับ ออกมาแสดงออกซึ่งว่าเห็นว่าป๊อปคอร์นเนี่ยเป็นฮีโร่
แล้วก็ Freedom Monk Freedom Monk
นะครับ อ่าครับเราไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ
โอเค
อ่าแล้วก็พยายามออกมาพูดนะครับ
ทำไมอาจารย์
ในการที่ยังให้การสนับสนุนแล้วก็เกิดกระแสในฝ่ายกปปสเองว่า
ที่จะช่วยเหลือ
ครับเราทอดทิ้งเขาหรือเปล่าอย่าทอดทิ้งเพราะเขาเป็นฮีโร่เขาช่วยชีวิตเรานะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งในสังคมครับพี่
แล้วอาจารย์คิดยังไงอ่ะ
ผมนะฮะ
อืม
ก็มันเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับเพราะว่าเท่าที่เราเข้าใจเรื่องราวเนี่ยนะครับคือคนเหล่านี้นะครับซึ่งโดนคดีเนี่ยไม่ใช่คนตัวใหญ่ซึ่งยังไม่ได้โดนคดีอะไรเลยนะครับหลุดเข้าไปในวังวนของความขัดแย้งทางการเมืองของทั้งสองฝ่ายมีฮะก็เมื่อวานซืนยังออกไปคุยเรื่องปฏิรูปตำรวจอยู่เลยฮะ
อืม มีตัวใหญ่ด้วยเหรอ อ
นะฮะแต่ว่า
ืม
มือปืนป๊อปคอร์นเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของของของบรรยากาศหรือสถานการณ์ซึ่งมันเต็มไปด้วยความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายแล้วผมว่าตัวตัวเขาเองเขาอาจจะหวังดีที่จะออกไปช่วยคนเพราะว่ามันก็มีข่าวว่าถ้าไม่ออกไปช่วยเนี่ยฝั่งกปปสตอนนั้นก็อาจจะได้รับอันตรายแต่ว่าวิธีการช่วยในแบบที่ถือปืนไปช่วยนะครับมันก็เลยกลายเป็นชัดเจนนะครับว่ามีความผิดตั้งแต่พยายามฆ่ามีอาวุธไว้ในครอบครองและฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินทีนี้สิ่งที่ผมไม่เข้าใจก็คือถ้ามือปืนป๊อปคอร์นโดนข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเนี่ยโอ้โหและที่ออกไปเป็นมวลมหาประชาชนทั้งหมดเนี่ยจะไม่โดนข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินได้ยังไง
อาวุธสงครามด้วยใช่ไหมอืม ก็โดนอยู่ก็โดนฟ้องอยู่ไหม
คือถ้าถ้าแนว ถ้าแนวพิพากษาคดีออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วเราก็เห็นว่าในขบวนทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีมือปืนป๊อปคอร์นคนเดียวแน่นอนที่ถืออาวุธแล้วคนอื่นทำไมรอดนะครับผมไม่มีปัญหากับมือปืนป๊อปคอร์นผมผมพยายามเข้าใจมือปืนป๊อปคอร์นว่า
ทำไม
มือปืนป๊อปคอร์นเนี่ยเขาคงหวังดี
ที่ผมไม่พูดทั้งหมดเนี่ยผมก็กลัวเข้ามาแถวๆนี้มามีปัญหากับอาจารย์
ไม่ผมไม่ได้กลัวผมผมเคารพจริงๆในในความรู้สึกของเขาว่าเวลาที่เขาตัดสินใจออกไปช่วยคนแม้ว่าเขาจะผิดในทางกฎหมายแต่ว่าในฐานะเป็นคนด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าเขาจิตใจเขาล่ะเขาคงอยากจะช่วยคนอื่น
แต่ผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ตรงนี้ ผมว่าอย่างนี้
แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะโดนความผิดแบบมือปืนป๊อปคอร์นหรือเปล่าหรือมือปืนป๊อปคอร์นคือคนเดียวที่ที่ถูกความผิดเนี่ยกระทำใส่
ผม ผมขออนุญาตให้ความเห็นงี้ ผมถามอาจารย์ก่อนเพราะผมอยากรู้เนื่องจากผมอยู่ในสถานการณ์
อ่า ครับ
คือไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ผมมีตำแหน่งอำนาจหน้าที่อยู่ในรัฐบาล
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการติดตามตรงนี้เนี่ย ถ้าผมพูดอะไรออกไปคนก็จะบอกอ๋อเพราะคุณอยู่กับรัฐบาล
ครับ
แต่ผมมองอย่างนี้อาจารย์ เมื่อเมื่อเราออกมานั่งตรงนี้แล้วเนี่ยผมมองอย่างนี้
ครับ
หนึ่งเนี่ย การประท้วงรัฐบาลเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ถูกไหม
ฮะ
แน่นอนด้วยประชาชน
ครับ
จะเป็นประท้วงฝ่ายไหนก็ตาม
คือการประท้วงโดยสันติ
มีการประท้วง โดยสันติแต่ถ้าเกิดที่ผมไม่เห็นด้วยกับอาจารย์เมื่อกี้อย่างหนึ่ง
ตามกฎหมาย
แล้วผมก็จะไม่เห็นด้วยกับอีกฝ่ายด้วยนะ
อ่า
ก็คือการที่บอกว่าออกมาช่วย แต่เอาอาวุธออกมาช่วย
นั่นนะคือ
อ่ะ อันนี้ผิดนะ
อ่าอันนี้ผิดกฎหมายแน่นอน
อันนี้ผิด ผิดไม่ว่าจะฝ่ายไหนนะ
ผมก็ผมก็ไม่ได้บอกว่าถูกกฎหมายแต่ว่าผมนับถือใจเขาว่าเขาคิดอยากจะช่วยแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีวิธีการที่ที่ถูกต้องหรือถูกกฎหมาย
ไม่ อ่ะโอเค ทีนี้ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยอาจารย์มันก็ต้องมานั่งคิดกันว่า
นะครับ
แล้วเขาอาวุธสงครามมาจากไหน
อ่า
อ่าใช่ไหมฮะหรืออีกฝ่ายถ้าอีกฝ่ายที่เขาบอกมีการกล่าวอ้างกันว่าอีกฝ่ายก็มีอาวุธและยิงออกมาต่อสู้กันเนี่ย
ครับ ครับ
อีกฝ่ายเป็นใครยิงต่อสู้กันอาวุธอยู่ที่ไหน
อ่า ฮะ
นะครับตรงเนี้ยที่คำถามของผมอาจารย์ทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผมเองขณะที่ตรงนั้นตอนนั้นอยู่ในตำแหน่งในรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ก็ยังจนวันนี้อ่ะพูดกันตรงๆ
ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นอย่างที่หลักสี่
ครับ
หรือที่อื่นๆที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ข้อเท็จจริงมันคืออะไร
ใช่เพราะว่าฝ่ายกปปสเขาอ้างว่า
ถูกไหม
มีระเบิดไปลงที่เวทีเขาแต่คำถามคือว่าใครเป็นคนไปยิงระเบิดให้เขาอะไปยิงฝ่ายเขา
อ่า ซึ่งในเหตุในเหตุการณ์อย่างนี้อาจารย์ในในถ้าเรามองระยะยาว
ครับ
แล้วเราพูดซึ่งมันอาจจะเฝือไปหน่อยว่าถ้าเกิดจะทำให้เกิดการปรองดองขึ้นได้เนี่ย
ครับ
การปรองดองขึ้นได้ผมจำได้ว่านายกอดีตนายกอังกฤษโทนี่แบลร์บอกว่าการขัดแย้งเนี่ยถ้าจะทำให้เกิดการปรองดองขึ้นได้เนี่ยจะต้องรู้ข้อเท็จจริงก่อนแล้วด้วยข้อเท็จจริงนั้นแหละ
ใช่
มันจะเป็นพื้นฐานของการไปตัดสินคดี
อ่า
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีข้อเท็จจริง
อืม
มันก็จะต้องรู้ว่าอ้าวแล้วใครสั่งมาทำไมถึงทำไมหรือมือปืนป๊อปคอร์นมีปืนอยู่ที่บ้านแล้วตัดสินใจออกมาช่วยด้วยตัวเอง
ครับ
หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีข้อเท็จจริงชุดหนึ่ง
ครับ อ่าใช่
วันนี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริง
ใช่
เมื่อเราไม่รู้ข้อเท็จจริงสังคมมันก็จะก็ก็จะเกิดการไปบอกว่าอ๋อไอ้นั่นเพราะว่าฝ่ายกปปสสั่งมาไอ้นี่เพราะฝ่ายเสื้อแดง โกตีฝั่งมากลายเป็นว่าอ้าวฉันต้องช่วยพวกฉันสิพวกฉันติดคุกซึ่งไอ้ความรู้สึกเนี้ย
อ่า อ่า
จะบอกว่าไม่ผิดมันก็ไม่ผิดนะ
อ่า
เพราะว่าถ้าเพื่อนติดคุกมันก็ต้องช่วยกัน
อ่า
ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
ครอบครัวเดียวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
ว่างั้น
เราไม่ทิ้งกัน
ครับ
เสื้อแดงเขาก็ไม่ทิ้งกันแต่มันไม่สามารถแก้ปัญหาของสังคมในระยะยาว
ครับ อ่า ที่สิ่งที่พี่สุนันท์พูดเนี่ยผมขอขยับนิดนึงนะครับมันเป็นต้นทางที่เราจะพูดถึงสิ่งซึ่งเรียกว่าความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านหรือความจริงเพื่อความปรองดอง
อ่า อืม
นะครับซึ่งเราพูดกัน เฝือมากแต่เราไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรผมลองสมมติผมลองยก
อ่า
scenario หรือตัวอย่างหนึ่งว่ากรณีป๊อปคอร์นเนี่ยถ้าสมมติเกิดในเกาหลี
อืม อืม
นะครับในช่วงซึ่งมันมีการที่ทหารไปฆ่าประชาชนนะครับแล้วก็เขาเกิดการ
อืม อืม
พยายามค้นหาความจริง
อืม
ความยุติธรรมเพื่อความปรองดองเนี่ย
ใช่
สิ่งที่ถ้าทำนะครับเขาอาจจะทำอย่างนี้ว่าโอเคตัดสินจับมือปืนป๊อปคอร์นมาตัดสินเสร็จนะครับแล้วก็สอบถามต่อนะครับคือหนึ่งค้นความจริงก่อน
อืม
แล้วสองเนี่ยอาจจะบอกไปเลยก็ได้ว่าถ้ามันความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านคือเหมือนให้นิรโทษกรรม
อืม
มือปืนป๊อปคอร์นแต่ต้องแลกว่ามือปืนป๊อปคอร์นต้องบอกว่าใครสั่ง
อืม อืม
นะแต่ว่าเขาจะกันมือปืนป๊อปคอร์นไปเป็นพยาน
อืม อืม
นะครับแล้วก็ไปจัดการคนที่ตัวใหญ่ที่สุดเหมือนในกรณีเกาหลีเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนายทหารระดับล่างเนี่ยไม่ผิดนะ
อืม
เพราะทำตามคำสั่ง
อืม
นะครับแต่โอเคอาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆแต่ว่าสุดท้ายเอาประธานาธิบดีเข้าคุกได้เห็นไหมฮะเพราะว่า
อ่า
อันนี้คือประเด็นที่เรื่องว่าความยุติธรรมในยะเปลี่ยนแปลงคือต้องเอาความจริงมาให้ได้ก่อน
ซึ่ง ซึ่งผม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 คอย
ครับคืออย่าอย่าไปตัดตอนที่มือปืนป๊อปคอร์นนั่นแหละประเด็นเนี่ย
เห็นด้วยเลยแล้วก็ถ้าเกิดยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งซึ่งก็ยังเกิดความไม่ชัดเจนอยู่ก็คือกรณีวัดปทุม
ฮะ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เสื้อแดงประท้วง
ฮะ
แล้วก็ถูกสลายการชุมนุมแล้วก็มีผู้เสียชีวิตในบริเวณวัดหกคนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ใคร รับผิดชอบ
ครับ
ข้อเท็จจริงยังไม่ออก
ฮะ
ถูกไหมฮะศาลอาจจะมีคำวินิจฉัยบางอย่างมีข้อคิดเห็นมีการพิจารณาบางอย่างแต่กระบวนการไม่เสร็จเมื่อกระบวนการไม่เสร็จข้อเท็จจริงไม่รู้
ครับ
มันก็ยังไม่มีก็ยังเกิดความสงสัยอยู่ในสังคม
ใช่
เราไม่ต้องต้องการผมว่าถึงจุดนี้นะในสังคมไทยนะอาจารย์
ฮะ ครับ
ไม่ได้ต้องการเอาข้อเท็จจริงเรื่องพวกนี้มาเพื่อชี้หน้าด่ากันและทะเลาะกันอีก
ครับ
แต่ต้องการเอาข้อเท็จจริงพวกนี้มาเพื่อให้เกิดความยุติธรรม ที่ทำให้คนมีความรู้สึกว่ากฎหมายมันเป็นกฎหมายแล้วก็ผู้ที่กระทำผิด
ครับ
ก็ต้องรับผิดแต่ผู้ที่กระทำผิดถ้าได้รับคำสั่งคนอื่นมาผู้ที่บงการต้องรับผิดชอบ
ครับ นั่นแหละ นั่นแหละครับสิ่งนี้คือเราต้องลากไปให้ถึงตรงนั้นนะครับคือเอ่ออย่าจบแค่ป๊อปคอร์นแล้วก็อย่าอย่ามองป๊อปคอร์นว่าเป็นคนซึ่งแบบโอ้โหแบบ
อืม
อะไรแบบไม่ดีขนาดนั้นนะครับคือ
ครับ
มองเรื่องนี้ทั้งหมดให้อยู่ในกระบวนการใหญ่ดีกว่า
ไม่ใช่คนที่ไม่ดีและก็ไม่ใช่คนที่เป็นฮีโร่
นะครับ ครับผม
เป็นส่วนส่วนหนึ่งของข้อเท็จจริงที่เราควรจะต้องแสวงหาต่อ
เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งใหญ่ซึ่งเราต้องค้นหาความจริงให้เจอ
ครับผม